คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมน้ำแดงถึงกลายเป็นของถวายญาติฮิตที่สายมูขาดไม่ได้ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงพิธีกรรมโบราณ ที่ของเหลวสีแดงคือสัญลักษณ์ของโลหิตและพลังชีวิต ในอดีต หลายอารยธรรมใช้เลือดเป็นเครื่องสังเวยสูงสุด เพื่อสื่อสารกับทวยเทพ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป การบูชายัญด้วยเลือดก็ลดน้อยลง น้ำหวานสีแดงสดจึงเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนเชิงสัญลักษณ์ สีแดงยังคงหมายถึงพลังอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ ส่วนรสชาติหวานสื่อถึงความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และการเอาใจใส่ โดยเฉพาะกับกุมารทอง หรือรุกขเทวดาที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณเด็ก การถวายของหวานจึงเปรียบเสมือนการให้ขนมที่เด็กๆชื่นชอบ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเห็นขวดน้ำแดงพร้อมหลอด ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือร่องรอยของประวัติศาสตร์ความเชื่อที่ส่งต่อจากอดีตสู่ปัจจุบัน แล้วมามูให้รู้ในคลิปหน้า กดติดตาม Mutellu ไว้เลยนะคะ